รัสเซียประเมินแล้วนะคะว่าเคียฟคงจะไหวถึงอีกแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ หลังจากที่เปิดจ็อบมาเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ ก็ภายในสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองค่ะ เสียหายไปมากมายเหลือเกินนะคะ ก็ทางด้านของล่าสุดทำเนียบขาวก็ได้มีการเร่งเสนอข้อเจรจา 10 ข้อนะคะ เพื่อที่จะรีบปิดจ็อบเนี่ยแหละค่ะ บันไดลิงมากันพึบพับเลยนะคะ เวลานี้ค่ะหลายฝ่ายต้องการที่จะให้ปิดจ็อบแล้วละค่ะ หลังจากนำโดยจีนนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ ก็ล่าสุดมีทั้งแอฟริกานะคะ อินโดนีเซีย ฝรั่งเศส ตุรกีค่ะ ล่าสุดก็เป็นทำเนียบขาวนี่เองละค่ะ ที่ต้องการให้เหตุการณ์ครั้งนี้จบได้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ปูตินได้ไปงานเลี้ยงจบการศึกษาของนักเรียนนายร้อยนะคะ เรียกง่ายๆค่ะของรัสเซียเนี่ยนะคะ ไปกับคู่หูของเขาค่ะ เซอร์เกย์ ชอยกูนะคะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมค่ะ เขาก็ได้กล่าวกับนักเรียนนายร้อยที่จบการศึกษานะคะ เขาก็บอกว่าอนาคตของชาติเนี่ยก็อยู่ในมือของพวกเราทุกๆคนนะคะ เพราะก็รู้กันดีค่ะว่าตะวันตกคิดยังไงกับรัสเซียนะคะ ปูตินเองก็บอกว่ายูเครนเนี่ยก็รู้ตัวดีค่ะว่าไม้ซีกไปงัดไม้ซุงนะคะ ยังไงก็ไม่ไหวค่ะ ก็ต้องหยุดชะงักไปก่อนนะคะ หลังจากที่ล้อหมุนได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองค่ะ ตะวันตกก็ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวส่งให้อีก เดี๋ยวส่งให้อีกนะคะ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ค่ะ ส่งมาก็กลายเป็นของเล่นของรัสเซียไปเลยนะคะปูตินก็กล่าวว่าที่รัสเซียมีวันนี้ก็เพราะความกล้าหาญของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ มีนายพลเกษียณนะคะ ชื่อว่าอันเดร คาตาโปลอฟค่ะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของรัสเซียเนี่ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแหละค่ะ ก็ประเมินสถานการณ์ว่ายูเครนเนี่ยจะหมดความสามารถในการเดินหน้าในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เพราะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ทำเนียบขาวเองนะคะ ล่าสุดค่ะ จอห์น เคอร์บี้นะคะ ก็ได้เสนอ 10 ข้อค่ะสำหรับการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นนะคะ ให้กับเซเลนสกี้ค่ะ เพื่อที่จะปิดจ็อบได้แล้วนะคะ ปูตินก็เผยถึงอนาคตของรัสเซียค่ะ ว่ามอสโกเองจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้วยสิ่งต่างๆนะคะ ความทันสมัยทั้งประทัดยักษ์ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ล้ำสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ไอทีหรือว่าโดรนด้วยนะคะ ทางด้านของเซเลนสกี้เองก็เสียงอ่อยยอมรับนะคะว่าท่าทางจะไม่ไหวนะคะ อเมริกาก็เช่นเดียวกัน ทุกคนยอมรับเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ไม้ซีกไปงัดไม้ซุงนะคะ ยังไงก็ไม่ไหวค่ะ อยากที่จะเจรจากันแล้วนะคะ ล่าสุดมาครงเองก็บอกว่า ถ้าเซเลนสกี้ยอมที่จะเซ็นลงนามนะคะในการตกลงสันติภาพเนี่ยก็อาจจะได้เข้านาโต้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้ออ้างที่ดีนะคะ ถ้าเซเลนสกี้จะยอมเซ็นเนี่ยก็บอกได้ว่าก็ดูไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะว่าที่ยอมเซ็นเนี่ยก็หวังที่จะได้เข้านาโต้ค่ะ ส่วนเข้าไปแล้วหรืออนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยค่อยไปว่ากันอีกที ไปว่ากันที่น้ำบ่อหน้านะคะ แต่ว่าน้ำบ่อนี้ใกล้ที่จะปิดจ็อบเข้ามาแล้วล่ะค่ะ